อันดับหนึ่งในประเทศไทยกับผลิตภัณฑ์เพื่อการแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างเศรษฐกิจ อันเปราะบางของภาคครัวเรือนไทยว่าด้วยความคุ้มครอง เก็บออมและเงินคืนรายเดือนตอนอายุ หกสิบ จนถึง แปดสิบ ปี
แบบไร้ที่พึ่ง
มอบมรดกทุกอย่างให้ให้ลูกหลานหมดแล้ว บั้นปลายชีวิตจะอยู่กับลูกกับหลาน แต่มันไม่ใช่อย่างที่ท่านคิด
แก่แบบโดดเดี่ยวนะครับ
หลานเยอะแต่เขาไม่เอาเราเราไม่มีอะไรให้เขาเลย
กับผลิตภัณฑ์ Samsung Happy หกสิบ รับเงินจ่ายคืน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ตอนอายุ หกสิบ ถึง แปดสิบ ปีการันตีจ่ายทุกเดือน และความคุ้มครองเพิ่มขึ้นตั้งแต่ปีที่อายุ ห้าสิบเอ็ด จนถึง หกสิบ ปี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกัน ที่สำคัญกว่านั้น มูลค่าเงินเวนคืนตามกรมธรรม์นั้นสูงสุดไฮโซ ไปดูตัวอย่างกันเลยครับผม แบบประกันนี้เหมาะกับหัวหน้าครอบครัวครับที่เป็นเสาหลักที่ออกไปทำงานและอาจเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
ลูกชายกับลูกสะใภ้เนี่ยร่วมกันกับกรอกยาสลบหมู แล้วก็มีการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินมรดกต่างๆ
ที่ใส่อยู่ที่คอสิบบาทนะ ลูกสะใภ้เอาทองผมเป็นร้อยบาทในกระเป๋ามาโยนจากกระเป๋ามาให้ห้อง แต่เมียผมจำได้ตอนมาส่งอาหารเนี่ยสร้อยคอเส้นนั้นสายนี้ทำให้ผมเส้นละสิบบาทมีพระล้อมเพชร
Samsung Happy หกสิบ เพศหญิง อายุ สามสิบห้า ชำระเบี้ยประกันคงที่เดือนละ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน นิดๆ ชำระจนถึงอายุ หกสิบ ปี คุ้มครองจนถึงอายุ แปดสิบ ปี ทันทีที่กรมธรรม์อนุมัตินั้น ก็รับความคุ้มครองชีวิตทันทีที่ หนึ่งร้อย ล้านบาท อายุ ห้าสิบ ปีจนถึง หกสิบ ปีนั้น ความคุ้มครองชีวิตเพิ่มขึ้นปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน สองร้อย ล้านบาท จากนั้นหยุดชำระเบี้ยครับ รับผลตอบแทนเป็นเงินจ่ายคืนการันตี ตั้งแต่อายุ หกสิบ จนถึง แปดสิบ ปี สองร้อยสี่สิบ เดือน เป็นเงินเดือนละ หนึ่ง ล้านบาทครับผม การตีจ่ายทุกเดือนจนถึงอายุ แปดสิบ ปีครับผม ไปดูในส่วนของมูลค่าเงินเวนคืนกันเลยครับ จากตัวอย่างคุณลูกค้าจ่ายเบี้ย ยี่สิบห้า ปี ปีละ ห้าล้านแปดนิดๆนั้นเป็นเงิน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท ในขณะที่เงินมูลค่าเวนคืนในปีที่อายุ ห้าสิบเก้า ปีนั้นสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม ล้านบาทเลยครับผม แน่นอนครับ จากตรงนี้นั้นจะเห็นผลตอบแทนชัดเจนการันตีไม่เสียภาษีที่ สิบเจ็ดล้านหนึ่งแสนหกหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทครับผม การตีจ่ายไม่เสียภาษี ระหว่างทางนั้นหากคุณลูกค้าต้องการใช้เงินเร่งด่วนยามฉุกเฉิน สามารถนำเงินออกจากกรมธรรม์ผ่านแอปพลิเคชัน Samsung Red Touch เพียงแค่สี่ขั้นตอนง่ายๆแค่ปลายนิ้วทัชครับผม แน่นครับในส่วนของการ ใช้สิทธิ์ในการแปลงกรมธรรม์ครับยังคงมีทางเลือกคุณลูกค้านั้นสามารถเลือกหยุดชำระเบี้ยได้จากตัวอย่างนี้นั้นกรณีคุณลูกค้าประสงค์จะหยุดชำระเบี้ยในปีกรมธรรม์ที่สิบห้านั้นสามารถเลือกใช้สิทธิ์ลดทุนประกันลงครับแต่เอาความคุ้มครองและฟังก์ชันนั้นที่ทุนประกันใหม่ที่หกสิบเจ็ดล้านนิดๆครับผมคุณลูกค้าควรได้รับฟังก์ชันครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินเดือนต่ออายุ หกสิบถึงแปดสิบ ปีทุกเดือนการตีจ่ายที่ทุนประกันหกสิบเจ็ดล้านก็คือ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นิดๆครับผมโดยไม่ต้องชำระเบี้ยเลยครับหรือจะเลือกใช้สิทธิ์ครับกรณีหยุดชำระเบี้ยและรับความคุ้มครองที่ทุนประกันหนึ่งร้อยล้านบาทเหมือนเดิมครับแต่คุณลูกค้านั้นจะได้รับเงินจ่ายคืนทันทีที่สิบสองล้านนี้ครับและครบกำหนดสัญญานั้น อีกสิบปีข้างหน้าก็รับเงินครบกำหนดที่หนึ่งร้อยล้านบาทครับผมสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมให้เข้าใจก่อนตัดสินใจครับยินดีบริการคุณลูกค้าและรับสมัครฝ่ายขายผ่านช่องทางออนไลน์ทั่วประเทศครับอีกทางเลือกที่ชาญฉลาดในการใช้สิทธิ์ตามตารางมูลค่าที่เหนือชั้นมากกว่าได้ประโยชน์มากกว่าที่นี่พบกันทุกวันที่หน้าและสดที่นี่ที่เดียวครับพิเพจประกันชีวิตเพื่อหย่อนภาษีคุ้มครองทันทีครับผมยินดีบริการคุณลูกค้าและสมัครฝ่ายขายผ่านช่องทางออนไลน์ทั่วประเทศครับผมแผนเกษียณที่คุณเป็นคนดีไซน์เองผมดีไซน์ได้คุณก็ดีไซน์ได้แบบการันตีที่นี่ ที่แรกในอุตสาหกรรมประกันชีวิตโลกครับผมพบกันทุกวันที่หน้าไลฟ์สดกดแบ่งปันและบอกสิ่งดีให้เพื่อนคุณได้รู้ด้วยนะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งเขาไปซื้อบ้านมือสอง ปรากฏว่าผ่านไปหนึ่งปีกำลังจะเข้าไป renovate บ้าน ตกใจครับ เพราะ เจอพ่อกับแม่ของเจ้าของบ้านหลังเก่า นอนติดเตียงอยู่ คุณชานนท์บอกว่า พ่อแม่อยู่บ้าน ลูกร้อนเงิน เอาบ้านมาแอบขาย ขายบ้านเสร็จ ลูกหนีหาย ทิ้งพ่อแม่ป่วยติดเตียง ไม่รู้จะทำยังไง จะสงสารคุณพ่อคุณแม่ หรือสงสารตัวเองดี